อยู่หลังรถเล่าอีกเนาะ อยู่หลังอยู่หลังรถวันนั้นด้วยเนาะพี่บ่าวเนาะ สามแปดแปดสามสามแปดเนาะ นี่เจ๊ดำ โอ้ที่ฟันฟันมาลงไปที่รถ โอ้ โอ้ย มาบอกให้แม่ แม่จะเป็นมานั่งอยู่เมื่อให้ตื่น ว่าไปเยี่ยมของไฟ
ไปปั๊บโอ้ เมืองปีดอก
กำลังเดี๋ยวหาว่ายูทูบเบอร์มันไปใช้
เอาไม่เห็นไม่เห็นนั่นมองนั่นบ่
บ่เห็นเดี๋ยวบ่เคยมาจากเจียครั้งแรก มึงเจ้าคือมาหมา ครั้งแรกพระอาจารย์บอกเลยมาสิ มาหาคนเมื่อวานมา เพิ่นว่าบ่เห็นบอกเพิ่นไปเอานั่งเดี๋ยวคนจะพากัน
ครับ เปิดไฟหลอดนี่แน่นี่
เอาไฟก่อนนี่ตัวนั้น
ไปเอาไปท้ายเอารถเด้อ เจ็ดสองแปดกับสามแปดนั่นแหละครับผม
ขออนุญาตถ่าย
ครับครับท้ายรถครับ
เอาภาษาคนหัวลูก
พี่บ่าวทายถูกตั้งแต่ไม่เห็นตัวเลขนะครับผม
แต่ แต่ว่า หลังจากที่ได้เลขสามแปด
เดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งนะครับ
เฮาบ่ต้องมาก็ได้มาเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดเอา
บ่ต้องมากก็ได้ ติดตามไปรถช่องให้ห้าพ่อรวยนะครับผม
รอนะครับ
ว่า มาจากบ้านใดนี่ครับ
คุณมี่ค่ะ
บุญมี โอ้ เจ็ด
พี่ครูมานั่ง
สองแปด
ก็หลายดอก
รถเดินโมแม่น รถไป
เดี๋ยวกันนะพี่น้องเด้อ ขยายให้ก่อนนะครับ
ใจว่า
เจ็ดสอง
โอ้ยปิดพวกเรา
สองแปด
แล้วผมก็เปิด
ไปคู่แล้วปิดความลับตัวใดก็แต่ สามแปดนี่บ่ เราเราสอนสู่แต่ก็
เจ็ดแปด
เจ้าก็เก็บความลับไปคือกัน
ผมก็เก็บตัวคนเขาเก็บก็เก็บทุกคน
เปิดเผยเมื่อนี้
สามแปด
เขาก็เปิดเผยเมื่อนี้
เพราะว่า รอว่าพระอาจารย์ก็
ครับแปลกอยู่นี่
ทางขอผู้ปูแทนได้ตัวนี้บ่แม่นบ่จะค่อยเฉลย
ขยายขยายแล้ว
เพราะว่าตรงกัน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลย
โอ้ใช่ละปู
ปูนั่งอยู่พี่ แล้วสักวันแล้วสักวัน
ใช่ปูได้ที่ยังที่หมดแสน ตอนเห็นปู ยกโก้โก้โก้คนเนาะหัวบ่
ตลาด
มาเอาเอาที่เขียนให้
ขั้นนั้นน่าไว้เลย
เบิ่งมือได้มือ
แก้มยาดื้อ
โอ้บ่มีหมองเข้าดอกเอาพอแล้วล่ะจ้ะ
เอาเอา
ข้าแปลนั่น อาจารย์
โอ้ยเบิ่งหัวหน้าพี่มัน
โอ้ปวดเห็นเนาะ
เห็นบ่
ฉันนั่งยูทูบเบอร์มันไปตั้ง
ก็เห็นรถยางขึ้นมาขั้น
เห็นว่าท่านเขาเป็นของ
เออเห็นอันก้อนเขามาว่ะ
บ่เห็นมาไปเอาหมองไหนที่ไปทาง
ว่าอย่างย่างผมมาแบบนี้ก็เลยบ่ย่าง เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งทาง หลวงพี่โต้งกันเด้อพี่น้องบ้าน
เอาเลข อันสามตัว
เนี่ย
ขยายออก
ขยายออกไป
วันนี้บ่พลาด
อุ้ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
กูเราบอกคนที่ลูกยาวๆอยู่ตรงเลขข้างคนเลขที่ว่าไปทางของให้ก็ได้ พิษพิษแค่ตัวนี้คือตัวตัว ตัวตัวที่หาย สามสามสี่สามจะมาอยู่นี่ สามจะมาอยู่นี่จะปิดปิดจะ สาม
อันนี้มีแปดสองตัวเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วตัวเลขเดี๋ยวก็เห็นแตะกล้อง
ก็เกิดว่าในหัวเราพออะไร
พี่มักตัวใดค่ะ
แค่นี้แล้วสามแปดนี่ยังมา
เอาปากกาแดงวงกลม
สามแปดแปดสามเนี่ยที่ลูกว่าไว้คิดว่าคนไปขอได้แปดสามอีก
ค่ะ
วงกลมเนาะ
ค่ะ
เอาเอาเลยบอกกาแฟ
วงกลมเลย
นี่ เอาไม่แล้ว
เจนนะคะ
นี่นี่คือเลขเลขสามสามตัวเด้อ
หน่อยเข้มนะปูเนาะ
น้อยเข้มๆนะ
ไม่กินกล้วยกุ้ง
เจ็ดสองแปด
กล้วยกุ้งหน่อย
สามแปด
แม่น ใครอยู่บ่มีเก่าบ่ได้กลับหัว
จ้ะก็เป็นตัวเดียวกันกับโยนน้องลงเนาะ
ครับพูดถึงน้ำตัวเดียวกันมีแต่ซี่ที่ว่าหาย
จ้ะ
หายสี่
หายซี่หาย
เห็นว่าจังซั่นล่ะ
น้องลงเจ็ดแปดสองเอ่อเจ็ดแปดสามเนาะ
กับสี่สอง
แม่นเจ็ดสองสี่สอง
ค่ะ
แต่ว่าตรงกันคือคือสามแปด
แม่นตรงกันคือสามแปด สามแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
แต่ว่าสี่สองบ่มีกลายเป็นกลายเป็นสองแปด
ครับ
อยู่ผลมีสี่สองอยู่นี่บ่มีสี่สอง
แต่กับคนละภูมิเนาะค่ะแต่กับเป็นตัวเลข
แม่นเป็นคนละพุ่มแต่ตัวเลขมันโตตัวเดียวกัน
คล้ายๆกัน
แม่น งวดงวดนี้บ่พลาดงวด
ว่าสี่สองพวกเคยซื้อสี่สองตัว เอออยู่ว่าจะไหน มันก็ได้
โดนปู ปูเราพึ่งมาเฉลยความฝัน
ค่ะ
อ่า ความฝันมาเอาปูมาเล่าความฝัน
เอา
มาเล่าความฝันมาเล่าความฝัน
แล้วเราฝันใส่เรียกปูบ่านี่
มานั่งใกล้ๆผมบีมา
ไป
มาออกออกนาออกแน่ปูนี่
เออ
มันจะให้เขากล้องนี่
พวกเขาจะไหน
ห่วย
อัดแต่เสียงครับปู
เอาเอาว่าความฝันนี่ยกเพิ่นฟังแน่
อยากฟังเฉลยเมื่อวานนี่ปูเว้าไว้แล้ว
เมื่อคืน
ยากแล้วพูด
ขึ้นว่าเนี่ยเนาะฝันนอนก็จีเนี่ยเราจักสามทุ่มเนี่ยจังนอน
เดี๋ยวมาเห็นแล้วมันเนาะ
บ้านนี้ฝันว่า นั่งอยู่ทางหลังพระอาจารย์เพิ่นไปนั่งเอาเลขแต่ว่าผมเห็น
ครับ
คล้ายๆไม้คมแฝกมันสิมันสิหมุนไปจริงๆไง
ครับ
ของเงินอยู่แต่ว่ามันเที่ยว
มันสิหมุนมาเป็นเยี่ยมเป็นเยี่ยมมากคนสุดท้ายเห็นเลขสามแปด
นี่
หมุนมาเห็นเลขสองตัวที่ครับปู
นั่น
อันนี้อันนี้เราบ่ได้เว้าเว้าความฝันหรือตัวเลขเราเราเราปิดนะ
แม่น
ปิดคือว่าเราเราถามเบิ่งว่ามื้อนี้ขอจะได้ตัวนี้บ่เราก็จะบอก
สิคือกันบ่นะผมอาจารย์ผมยังบ่บอกเด้อ
ค่ะ
อืม
ความฝันเรา
ได้เลขสามแปดที่ปู
ได้เลขแล้วลุกขึ้นมาขนหัวลุกขนยิ่งลุก
ครับ
เลยไปกดเบิ่งโทรศัพท์
ครับ
ห้าทุ่มสิบหกนาที
โอ้นอนตะเวนอยู่ตัวปู
แต่ว่า อันนี้จะไปแปลใส่เลข
ครับ
จากหันมาพอรับเลย
ครับ
สอดแจ้ง
สอดแจ้งปัด
ยังไงยังไงก็ได้ไว้ก่อนเนาะ
ตัวใดล่ะปูมั่นใจคักบานนี่
สามแปด
สามแปดตัววงกลมเด้อพี่น้อง
เพราะว่าหมุนมาไม่ข้อมแฝกหมุนมาเป็นเลขสามกับเลขแปด
แม่น
แต่ปูกับว่าแต่เมื่อวานเราว่าขันออโตที่หมุนมาอยู่ในไม้ข้อมแฝกนั้นปูสีสร้างถนน
คอนกรีต
เป็นเจ้าภาพเลย
สามสิบหกเมตรผม
เราเราจะเราจะออกคนเดียวเลยสามหกเมตร
ปูคือเบาสามสิบแปดซ้
เออตามตัวเลข
ำซ้ำตัวเลขรถ
ตามแบบ
ตามแบบ
แบบมันสามสิบ
ตามแบบพัดจีเลย
สามสิบ
ตามแบบ
แม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าแบบแบบแบบมันฮอดนั่น
ครับ
แบบแบบมันมีตำนั่น
แล้วก็สิคิดว่าสิไปสร้างพญานาคซอยเพิ่นแค่สี่สหาพัน
ครับ
พันถือเด้
ค่ะ
ครับ
คันออกสามแปด
มันออกสามแปดเด้อดิ
ค่ะ
คือคือได้สร้างทั้งสองวัด
แต่ว่าปูได้จัดหนักไว้แล้วมันบ่ปูสามแปดนี่
ก็แน่อยู่
กลับบ่ปูกลับบ่เลขนี่
ฮะ
กลับบ่
กูกลับไว้อยู่
เออ
แต่ว่าอันที่ผมเห็นผมว่าบ่กลับแล้ว
ครับ ตัวตรงมันคือสามแปดมันบ่ปู
ครับ
ป้าดคือตรงกันค่ะ
อุ้ยบาทนี่
เราบ่ได้เว้าให้ลูกฟังนี่
แมนแมนก็ได้ยินน้ำกันอยู่
แม่น
คือในฝันปูว่าปูเป็น
นิมิตเข้ากันเนาะ
เป็นนั่ง
นั่งอยู่ข้างหลังอาจารย์อาจารย์นั่งอันมันคล้ายๆไม้คมแฝกนะมันหมุน แต่ว่ามันบ่มีเลขหรอกหมดผลสุดท้ายยังเห็นเลขสามแปด
ครับ นี่
พิธีก็นั่งอยู่นี่ละนั่งอยู่ของปู่แทนนี่ละ
ก็ ยืนตรงที่หลวงพี่ไปนั่งมาน่ะแม่นบ่ครับปู
ว่ามันนั่งอยู่นี่ล่ะ
ปูฝันก่อนเลยเนาะฝัน
ฝันก่อน
แต่ว่าก็ได้บอกกันพ่อแตะสอนสู้พ่อแตะฟังอยู่
บ่กัน
เป็นพยานได้
จนให้แตไปซื้อ
ค่ะ
อืม
บ่แต่ก็บ่บอกนี่อุบอิบความเลยบ่แต่
พอแต่ได้เลขสามแปดไปไว้แล้วฝันเห็นสัตว์มงคลฝันเห็นสร้างเนาะ
สร้างใหญ่
สร้างใหญ่สองตู่พะนะพ่อแต่ไหม
ขึ้นเฮียนเนาะ
ไปทับลูกสาวว่าสั้นทับลูกสาว ลูกสาวเราอายุสามสิบปี
สามสิบกว่า
สิบกว่า
สามสิบกว่าให้มันสามสิบแปดอีกบ่ปู
แม่นสามแปด
<laughs>
อายุลูกสาวเท่าใดพ่อแตะสามสิบเท่าใด
สามสิบ
สามสิบกว่าสามสิบแปด
สามสิบแปด
ประมาณนี้บ่
สามแปดนี่ละมันก็ตรงเนาะค่ะ
ประมาณนี้ล่ะเปิ้นอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นปูแห้งมักแห้งบาทนี่
ว่าอันนี้ลูกไปขอว่าปูเรามากก็ได้ตัวนี้
ค่ะ
น้องโล่งน้องโล่งก็ได้ตัวนี้
ค่ะ
แต่พิษพิษสามตัวนี่พิษแค่สามที่จริงมันอยู่บนเจ็ดแปดสาม
ครับ
กับสี่สองอยู่นี่เจ็ดสองแปดกับสามแปด
เอาน้องพ่อน้องแม่จำได้ว่ามื้อนั้นไทยเมืองบุรีเพิ่นมาที่เพิ่นเข้าไปไหว้งูใหญ่
โอ้แม่นค่ะปู
ครับ
บ้านนี้เพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นขึ้นเทิงรถเพิ่นไปเห็นเลขสามแปดไปต้นย่างแม่นบ่
โอ้ครับจำได้แล้วจำได้แล้ว
ค่ะ
รถเราก็ห้อง
แต่ว่าผมก็บ่ได้อัน
สามแปดสามบอก
นั่นดิ
ครับ
ห้าสามแปดรถเล่า
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
โอ้ยอย่างไร
อืม
รถเราก็ห้องพร้อม
อยู่ซื้อกับห้องขึ้นติ
ค่ะแม่น
ครับ
รอเลขจบปุ๊บห้องเลยนะ
กับกับมันก็มีความบังเอิญ แต่ว่าก็เป็นเลขตัวเดียวกันนี่ไหมค่ะ
แต่ว่าเลขอยู่ต้นไม้ปูไปเบิ่งนี่บ่เห็น
ปูเห็นในฝันแม่นบ่ครับปู
เห็นในฝัน
วันเนี้ยเพิ่นอาจสิว่าปูเหลียวบ่เห็นเพิ่นมาให้ในฝันเลยเนาะค่ะสามตัวเอ้ยสองตัวชัดๆเลย
สองตัว
สามแปด
เบิ่งเฮฮาพารวยใน Facebook บ่มีดิ
มีแต่ YouTube
เออโอ้ยดีดีดี
กล้วย
อืม
กล้วยมันมันมีกันนะ
นี่นะครับ เดี๋ยววงกลมให้นะอ่ะตัวเลขตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อชัดเจนบ่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี บ้านบ่มีชัดเจนบ่จะบ่เจ้าจะเบิ่งทางนี้เบิ่งทางพี่แหมจะเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์เจ้าอะ
แค่เก็บตัวในโทรศัพท์ที่ข่อย
พี่
ได้ตัวเลขแล้วบาท
โอ้ยอย่าไปเข้ากล้องก็ออกมาไม่ไม่ถ่ายกล้อง
อาจารย์นั่นแล้ว
ตามไม่ใช่ว่านะสามแปด
อ่ะคุณผู้ชมสำหรับแนวทางตัวเลขพระอาจารย์โต้งขอพุ่มปูคุณแม่ก็ได้ตัวเลขแล้วเนาะคอยบ่ได้เขียนนี่ห้าผ่าเอา
อันนี้ก็เบิ่งนำกัน
เอาพี่น้องก็สิเห็นกันทุกผู้ทุกคนแล้วล่ะเนาะเห็นชัดแล้วนะคะเจ็ดสองแปดนะคะ พระอาจารย์โต้งขยายออกให้พร้อมเจ็ดสองสองแปดเจ็ดแปดสามแปดเด่นเด่นเน้นเน้นคือสามแปดเด้อค่ะสามแปดตัวเด่นเน้นหนักนะคะ